หัวเราะไม่ช่วยเหรอพี่
โอ้ อย่างลื่น อย่างลื่นเลยอ่ะ โอ้ อุตส่าห์ลงจอดให้ดูแล้วยังจะวิ่งกันมาอีก
ก็ไม่เห็นก็คิดว่าเออนึกว่านึกว่าพี่อามลื่นจะไปได้ขุดดินซะงั้น เออ
ใครพามาครับเนี่ย ใครพามาครับเนี่ย
มันเด็กเล่นไม่ได้เลยเหรอ
ได้ได้
ไอ้ระดับสามสิบหกองศาต้อง ต้องโละ
ลองใหม่
ได้ได้แต่ต้องขอทาง
สามสิบหกองศาได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไหวเปล่าจูน
ช่วยจูนก่อนช่วยจูนก่อน
ทางขวาทางขวา โอ้โห
พอได้ครับ
โอ้โหโอ้ย
ARMY ARMY ช่วยล้อจูนหน่อย ARMY ช่วยล้อจูนหน่อยล้อจูนหน่อย เออ อ่ะไปช่วยจูนหน่อย
ได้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 
แม่งฟรีขนาดนี้พี่
เออได้ภาพอย่างนี้โอเคชอบชอบชอบ
ขี่ขึ้นขี่ขึ้นเร็ว มันอะไรอะนี่ หัวเราะไม่ช่วยเหรอพี่ หัวเราะไม่ช่วยเหรอพี่ หัวเราะไม่ช่วยเหรอพี่
ตีดูมีความสุขนะตีนะ ตีดูมีความสุขมากเลย
ยืนยังเดินยังไม่ได้
อ่ะเดินขึ้นไปก่อน
โอ้ย
จูนขึ้นไปก่อน
ก็ไม่บอกเลยแต่หัวเราะช่วยกูก่อน
แล้วเราก็ดูพี่หน่อง
ว่าประคองอยู่
ว้าวไหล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 
ยืนไม่ได้ยังอ่ะ ยังนะ
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
ไม่เดี๋ยว
เอากล้อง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 จูน
ถ้าลื่นก็จะลื่น
เพราะว่ามันถือมือนึง
ช่วยดีกว่า safe ดีกว่า
เดี๋ยวจะได้ละได้ละพี่อัน
อ๋อเราเปลี่ยนตากล้องกันนะครับ
อ้าวชิบหายแล้วกู
เดินยังลื่นเลยอ่ะ แล้วตอนลงลง
นี่เปิดถ่ายอยู่ปะเนี่ย เปิดถ่ายอยู่เปล่า
ถ่ายอยู่
โอเคเข็นเข็นเข็น
ตอนลงก็ต้องเข็นแล้วเลยอ่ะเออ
เออตอนลงลายดีๆตอนลงลงไงวะเนี่ย
โอ้ย
เลือกลายที่มันไม่ลื่นอ่ะพี่
เหนื่อยที่หาย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้อหมุนอีก
เออแต่ลงได้นะ
ผมว่าลงน่าจะได้นะ
ผมเก็บก่อนปล่อยก่อนก็ได้ครับ
ตอนเราไปอ่ะเราลงเราขึ้นไม่ได้แต่เรา
อ้ายหนักเว้ย
พอลงง่าย คือผมแม่งเดินไม่ได้เลยอ่ะ
เออมันเดินไม่ได้เลย เนี่ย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 แม่งลื่น ต้องเหยียบดีๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเหยียบข้างเดี๋ยเหยียบข้างเดี๋ย
เหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้
เหยียบข้างเหยียบข้างขึ้นข้าง
เหยียบเหยียบเหยียบลงมาเลย
ไปช่วยก่อน
เหยียบลงไปเลย
เออ
เอากล้องคืนไป
ตรงกลางมันลื่นเหยียบข้างมาขึ้นข้างมา ไม่อย่าไปกดนะ กดแล้วมันจะหยุด เออขึ้นข้างมา
เดี๋ยวนะ
ตีตีพยายามเข็นไปข้าง โอเค เออไปขึ้นข้างเออไปขึ้นด้านข้าง
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณตี
ให้จูนช่วยอะไรได้บ้างไหม
ขอทำใจแป๊บนึง
นี่เรายังมาไม่ถึงห้าร้อยเมตร
มันลื่นอ่ะมัน
ขึ้นไปรอก่อน
ใช่
มันไม่
ก็ได้ครับ
ไปขึ้นด้านข้างเนี่ย
ชันแต่มันลื่น
ช่วยหน่อยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาจับจูนมาจับเครื่องพี่ดีกว่าพี่ไปช่วยดีกว่า
เออพักก่อนพักก่อน
จูนไปจับเครื่องพี่ดีกว่า
โน่นเอาเข้านี่ดีกว่า ผมบอกแล้วอย่าเช็ค
วางนอนดีกว่า
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เอามา
พี่เหลิมระวังลงทางนั้น
โอเค โคตรเหนื่อยเลย เออมาด้านข้าง
เอาก้านลงมาก็ได้ครับ หัวก้านหัก
เออเอาใช่ใช่ เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ให้เครื่องมันล็อกตรงๆยังไม่ได้
ใช่ จูนอ่ะ เอาบาลากขึ้นแล้วจะเข็นขึ้นอ่ะ
เอามาปล่อยเลย ปล่อยเลย
โอ้โหเดินยังไม่ได้เลย
โน้มเครื่องอ่ะเครื่องตัดเลยอ่ะ
เอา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 
โอ้ยเอาถือ ลุยต่อ
หลอนเลย
หลอนลื่นอ่ะหลอนลื่น หลอนลื่น
ไม่มีแล้วอันนี้คือเนินยากสุด
เหรอ
ใช่เหรอ
ขอให้เป็นอย่างนั้น
แน่ใจครับแน่ใจมีแค่สามเนิน
ที่บอร์ดโคตรร้อนอ่ะ
นี่คือเนินที่หนึ่ง
สามเนินเขารวมมันหมดเลยเปล่าเนินเนี่ยเนินแรก
นี่เนินที่หนึ่ง
อันนี้บอร์ดร้อนจีเลย
อีกสองเนินก็ถัดไป
ฮะ
บอดร้อนจีเลย
พักก่อนไหม
เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะ
พักก่อนไหม
ผมว่าผมก็ได้ใจดีอยู่นะ
ขึ้นมาเรียบๆตรงนี้ร่มๆครับเรียบๆร่มๆ จะไปก่อนหรือรอก็ได้ครับ
เอาผ้าคลุมคอใช่ไหม
ตรงนี้เรียบๆแล้วไม่น่าจะลำบากละ เฮ้ยเผลอแป๊บเดียวแซงมาแล้ว
จะพักไหมอ่ะ
ชิบหาย
ซ้ายขวาตรง
พักใช่ไหม
ไม่พักไม่พัก
ไม่พักเหรอ
ไม่พักแต่ข้างหลังยังไม่มา ยิ้มหน่อยครับ
ทางดีมีเซเว่น
<laughs> ทำหน้าโกรธนะเนี่ย
ตรงนี้ไม่ทันเท่าเมื่อกี้สบาย
เสียงเงียบ
ขึ้นได้ทุกคนขึ้นได้ไม่ต้องห่วงพี่สอน
เหงื่อไหลออกมาจากสองตา อ้าวผมจำ ผมจำผิดเนินเหรอเนี่ย
เนี่ยไปแล้วเนี่ย
ไหนดูซิได้แค่ไหน
มันยาวมันยาว
โอ้สบายพี่น้อง
เออได้แค่ไหนก็ไปอยู่ตรงนั้นไง โอ้ย
ไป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  มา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 
ไปลงไปนะคะข้างล่าง
อัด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  โอ้ เฮ้ย
ข้างล่างอย่าเพิ่งขึ้นมานะคะขอมอเตอร์ไซค์ลงไปก่อน
พี่ลงเลยครับ
พี่ลองเลยได้เลยค่ะ
ก็แรงกันนะพี่ ขึ้นเขาขึ้นนี่ได้เนี่ย
ไม่แรงอ่ะพี่คุกคานมาตลอด
แล้ว แต่ที่เหลือมันก็ไม่ชันเท่านี้แล้วครับ
เห็นไหมพี่ก็บอกที่เหลือไม่ชันเท่านี้แล้ว อีกนิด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 นิด
ไอ้เกียจะหลุดอยู่แล้ว ตัวจะหลุดจากจากรถอยู่แล้ว
มาได้ มาได้มาได้
ไปอีกคันนึงนะคะ
เอาลายไหนบอกจะดบ ก็อย่างนี้ครับ ก็อย่างนี้ครับ ก็อย่างนี้ครับก็อย่างนี้ครับ ก็อย่างนี้ครับ เราไปเก็บศพ อี เอ็กซ์ กันเถอะ อี เอ็กซ์ กิ้งลงเขาครับ อี เอ็กซ์ กิ้งลงเขา โอ้ย
มีมอเตอร์ไซค์ลงครับ
ไปได้แล้วครับเอ้ยอีกนิดเดียว
เลยนมเยอะพี่ถึงแล้วนมเยอะถึงแล้ว
ได้ได้ได้ตรงกลางนั่นแหละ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 ระวังเนินหินซ้าย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอ้ย
นี่ ดันไม่ขึ้น กระดกเลย
สวย
ผมว่าต้องช่วย
สวยแล้วครับน้องเยอะ
ไม่ได้ละ
นิดเดียว
ไม่ได้ละขึ้นหิน ช่วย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  มาเจอเนินนี้
ขวาหน่อยอืมสวยไปเลยนิดเดียว
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้เฮ้ยรีบอย่าจับไปจับไปจับไป ขึ้นผิดเนินฝั่งนี้ห้ามขึ้น
ฝั่งนี้ขาลง
เนี่ยมันเหมือนตรงนั้นแหละแต่แล้วเราต้องเบี่ยงมาตรงนี้เลยแล้วก็กลับเข้าตรงนี้อีกทีหนึ่ง
จะลงไปช่วยลงไปสไลด์
ระวังนะระวังนะ
เมื่อกี้โชคดีเอาขาเหยียบแป้นไว้ไม่งั้นลงไปแล้ว
เออเบี่ยงตรงแก๊ปเบี่ยงตรงแก๊ปนะเบี่ยงตรงแก๊ปนิดนึง
โอ้ย อี เอ็กซ์ สบายอยู่แล้ว
โอ้ยไม่ได้แล้วไปเหยียบหิน
โอ้
เหยียบหินหลุด
ไปเหยียบหิน
เหยียบหินหลุด
เหยียบหิน เหยียบหินความเร็วตกไม่ได้เลยไหวไหม
เอาเอาล้อเข้าข้างดีกว่าตรงกลางแม่งลื่น
เออผมว่าไปข้างไปง่ายกว่าว่ะพี่ ข้างไม่ชัน
นี่ขนาดล้อตะกุยแล้วเนี่ย เฮ้ย
แม่งลื่นจริง เบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายอย่ามาขวานั่นแหละ
ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
นั่นแหละ
ไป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 เย้
เฮ้ยได้แล้ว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 
แค่ครึ่งทางพอแล้ว
ไม่ได้พี่ต้องขึ้นให้เต็มสุด
พี่ไปขวาไปขวา
มันไม่ไปแล้ว
ไปอีกแล้ว
ขวาหน่อยนึง
มันไม่ไปมันได้แค่นี้
มันได้แค่นั้นจริงผมดันแท็กหลุดอยู่แล้ว
พอแล้ว
แล้วใจไม่เอาแล้วเข้าซ้ายเลยพี่เข้าซ้ายเลยเข้าซ้าย
ขึ้นไม่สำเร็จไปเริ่มต้นใหม่ครับ
เข้าซ้ายเข้าซ้ายลื่นลื่นเข้าซ้าย
มันมี
หินลื่นเข้าซ้ายเข้าซ้าย
ซ้ายซ้าย
มันมันมีหินให้พี่ล็อกไง
ไม่ล็อกพี่มันลื่นมาก
เนี่ยมันมีหินให้พี่ล็อกขาอย่างเงี้ยใช้หินล็อกขาไว้
โอ้ย
เขาบอกมีอีกนะแบบนี้เลยอีกเนินหนึ่ง
เหงื่อไหลเข้าตา
เออนี่ไปได้นี่ไม่ยาก
นานี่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 นา
รถกระบะลงไปนะคะหลบรถหน่อยค่ะ
ยิ้มสวยๆ ยิ้ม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 บกมือทักทาย <laughs> ข้างบนมันร้อนแล้วก็เลยหยดตอนนี้ก่อน
พี่มอเตอร์ไซค์จอดรออยู่นะคะ
เย้อุ้ยมาแล้
พวกเราขึ้นมาได้เลย
วเย้ ขึ้นไปดูก่อนก็ได้ครับว่ามีอะไร จอดแล้วไม่เอา มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง
คันที่สี่
ค่ะคันที่สี่ พี่หน่อง คันที่ห้าเฮียเฟิร์สค่ะ
ฮึบฮึบฮึบ
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้เอง
ฮึบฮึบ
แค่นี้เองเหรอนี่
เอาไม้ไปด้วยครับเอาไม้ไปด้วย
พอละ
คันที่หกพี่อ้นค่ะขึ้นมาแล้ว
เมื่อยขา ไมเคิลแจ็คสันมากเลย เฮ้ยใครมีลำโพงเปิดไมเคิลแจ็คสันหน่อย
โอ้ยเฮียเฟิร์สขึ้นมานิ่มๆครับรอบนี้
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
นี
เอ้ย่ พอถึงก็คุยขิงทุกคนอ่ะ
อึ๊บอึ๊บ
อ้าวสัมภาษณ์ทุกคนต้องพูดหนึ่งคำรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกยังไงครับยังไงครับ
หมูหมู หมูอ่าคนต่อไป
ผมอะหมู
พี่แก๊ปสายนะครับสายสายทันจิโร่ทันจิโร่
นี่
ชิวอ่ะ
เต้นด้วยเต้นด้วย
เต้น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 
ไม่มีอะไรเลย
เต้นบนล้อ รู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไงครับ เอ
เอ
เอาเฟิร์สเขียนต่อ
อ่าพี่เหลิมรู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไงครับ
พูดไม่ออก
สัมภาษณ์เลยครับสัมภาษณ์เลยครับ
พูดไม่ออกครับเดี๋ยวก่อน
อ่าพี่ตีครับพี่ตีรู้สึกยังไงครับ
นี่ สบายสุด นั่งนั่งมาขิงสุดเลยอ่ะ
พี่ตีว่าไงครับ หายใจไม่ทัน ไปต่อหมดละ
ไป โก้ โอ้ตู้หิน ซ้ายซ้าย โอ้ เล่นเล่นเล่น ระวังซ้าย มีมาซ้าย ถึงแล้วถึงแล้วถึงยัง สำนักสงฆ์ที่ไหนครับ อีกสองกิโลขอบคุณครับ